บทสาธยายธรรม เรื่องสัปปสูตร ตอนที่สอง เมื่อพระหฤทัยของพระมุนีไม่หวั่นไหว ที่มา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สคาถวรรค มารสังยุต ปฐมวรรค เจริญพรสาธุชนผู้มีปัญญาเป็นเครื่องไม่หวาดหวั่นต่อมารร้ายทั้งปวงทุกท่าน จากการสาธยายธรรมในครั้งที่แล้ว เราได้รับทราบถึงการที่พญามารได้จำแลงกายเป็นพญางูมาข่มขู่พระพุทธองค์แล้ว ในวาระนี้เราจะได้มารับฟังพระพุทธดำรัสอันเป็นดั่งขุนเขาที่ไม่หวั่นไหวต่อพายุร้าย เมื่อพระผู้มีพระภาคทรงทราบได้ด้วยพระญาณว่านี่คือพญามาร จึงได้ตรัสพระคาถาขึ้นว่า พระมุนีผู้สำรวมตนนั้น เพื่อประโยชน์อันประเสริฐ ย่อมเสพเสนาสนะอันสงัดคือเรือนว่าง ท่านย่อมสละคืนความอาลัยในอัตภาพนั้นเที่ยวไป เพราะนั่นเป็นสิ่งที่สมควรแก่ท่านผู้เช่นนั้น ในที่นั้นมีสัตว์ร้ายมากมาย มีสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวมากมาย มีทั้งยุงและสัตว์เลื้อยคลานมากมาย ถึงกระนั้น พระมหามุนีผู้เสด็จไปสู่เรือนว่างแล้ว ย่อมไม่ยังแม้แต่เส้นขนให้หวั่นไหว แม้ท้องฟ้าจะถล่ม แผ่นดินจะทลาย สรรพสัตว์ทั้งปวงจะหวาดสะดุ้งกลัว หรือแม้จะมีหอกมาจ่ออยู่ที่อก พระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมไม่กระทำขันเป็นที่ต้านทาน พระดำรัสของพระองค์นั้นคือการประกาศถึงความไม่หวั่นไหวโดยสิ้นเชิง การเสพเสนาสนะอันสงัด คือการแสดงถึงปฏิปทาของพระองค์ การไม่หวั่นไหวต่อสัตว์ร้าย คือการแสดงถึงพระหฤทัยที่มั่นคง การไม่หวั่นไหวแม้โลกจะวินาศ คือการแสดงถึงพระปัญญาที่อยู่เหนือโลก และที่สุดท้าย การไม่กระทำขันเป็นที่ต้านทาน บาลีว่า อุปทีสุตานังนกโรนติพุทธา ซึ่งหมายถึง พระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงรู้แจ้งแล้วว่า ขันธ์ห้านี้ไม่ใช่ที่พึ่งที่แท้จริง จึงไม่ทรงมีความอาลัย หรือพยายามจะปกป้องมันจากความตายด้วยความกลัว เมื่อพญามารได้สดับดังนั้น ก็ได้ตระหนักว่า พระสมณโคดมทรงรู้จักเราเสียแล้ว พระสุคตทรงรู้จักเราเสียแล้ว จึงได้บังเกิดความทุกข์โทมนัส และได้อันตรธานหายไปณที่นั้นเอง ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือการสอนให้เราเป็นผู้กล้าหาญในการเผชิญหน้ากับความกลัว ขอให้เราจงเจริญรอยตามพระยุคลบาทของพระองค์ ด้วยการเป็นผู้ยินดีในเสนาสนะอันสงัดเพื่อบำเพ็ญเพียร และจงใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นสัจธรรมว่า ขันธ์ห้านี้ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง เป็นเพียงสภาวธรรมที่เกิดขึ้นและดับไป เมื่อเราสามารถละความยึดมั่นในตัวกูของกูนี้ได้แล้ว ไม่ว่าจะมีภยันตรายใดๆมาสู่ตน เราก็ย่อมไม่หวั่นไหว เพราะได้เข้าถึงที่พึ่งอันเกษมสารแล้วภายใน เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้